สวัสดีครับ eFootballHAha วันนี้เราจะมารีวิว Kyle Walker นะครับผม Kyle Walker ร่างแมนซิตี้ร่างนี้นะครับผมร่าง The Destroyer ร่างแรกของเขาครับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้แต่ว่าผมน่าน่าจะเป็นร่างแรกของเขาแล้วครับ เพราะว่ามันมาในตำแหน่ง ซี บี ครับ Walker ตัวนี้นะครับนี่นะครับ Destroyer น่าสนใจมากครับ นี่ครับ stat ก็จะมีประมาณนี้นะครับโอ้โหเข้าบอลไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่แต่จุดเด่นอยู่ที่นี่เลยครับโอ้โห speed ต้น speed ครับไปอยู่ที่เก้าสิบแปดครับอันนี้ผม boost โค้ชเทนฮากนะครับเลยจะเป็นเก้าสิบเก้าครับ ที่จริงผมก็ boost มันอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผมคายวอลเกอร์คู่เก้าสิบแปดเซนเตอร์นี้ก็ถือว่าเร็วมากครับดูดู skill ครับมาแบบในครบๆเลยครับคายวอลเกอร์ ในตำแหน่ง ซี บี มาแบบครบๆเลย เดี๋ยวไปชมกันในเกมกันดีกว่าครับเป็นการเสียเวลาจังหวะแรกครับมาดูครับโอ้โหวิ่งไล่ลีโอเนลเมสซี่ครับดูครับจังหวะนี้ครับดูครับแตะหนึ่งจังหวะแล้วคายวอลเกอร์กระแทกเข้าไปก็ไม่เหลือแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห และจังหวะนี้ได้สวนมาลีออนคอเรสกาให้มาที่ เนมาเนมาเคาะมาโรนัลโดโนเคาะมาให้เมสซี่โอ้โหไม่ถึงแต่ยังได้ฟรีคิกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห นิดเดียวครับแล้วฟรีคิกมาไวๆจังหวะนี้ <laughs> ให้มาใหญ่ไม่ได้ครับยังติดเควินเดอบอย แล้ว <laughs> ตัดภาพมานาทียี่สิบสี่ครับให้มาจังหวะนี้ลุ่มลุมก็โดนแล้วครับดูครับวอลเกอร์เข้าบอลเร็วมากครับ ขายวอลเกอร์ตัวนี้ครับดูครับให้มาเมสซี่ให้มาลุงลุมครับ <laughs> ดูครับโอ้โหกดวิ่งเข้าบอลแบบรวดเร็วครับ ถือว่า speed เข้าบอลเข้าหาบอลนี่สุดยอดเลยครับตัวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ แล้วซาร่าให้มาโอ้โห แปลกไปหน่อยครับจังหวะนี้ซาร่า <laughs> นาทีที่สามสิบห้าจังหวะนี้ เควินเดอะบอยให้มาก็ยังติดวอลเกอร์แล้วครับโอ้โหดูครับการดักบอลของเขาใช้ได้มากครับตัวนี้ผมบอกเลยครับว่าใครเปิดได้ต้องลองเล่นดูครับตัวนี้บอกเลย เป็น ซี บี ที่เล่นง่ายสุดแล้วครับ ความเร็วแบบโอ้โหจะทะลุร้อยแล้วครับความเร็ว โคตรสุดครับ ดูครับนี่แล้วให้มาซาลาโอ้โหต่อบอลโคตรเหนือครับจังหวะนี้จากจังหวะดักมาโอ้โหดูครับซาลาให้หนึ่งสองกับเลออนคอเลสกาโอ้โหให้มาแล้วซาลาจบจังหวะนี้โอ้โห ไม่รอดครับจังหวะนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับออกนำไปแล้วครับโมฮัมเหม็ดซาลา และจังหวะนี้ลุงลุง เข้าหัวแล้วซัดโอ้โหยังออกข้างครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับมาชมกันตอนครึ่งหลังครับ ครึ่งหลังมาจังหวะนี้โอ้โหดูวอลเกอร์ครับโอ้โหวิ่งเข้าหาบอลเร็วมากแต่ยังเสียบอลอยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับโรดี้ดักได้จังหวะนี้แล้วให้มาเมสซี่ เมสซี่วนออกขวามาแล้วเมสซี่ให้มาซาร่าแตะหนึ่งจังหวะแล้วปั่นโค้งๆโอ้โห ยังถือว่าปั่นไม่ดีนะครับจังหวะนี้โมฮัมเหม็ดซาร่า เราจะโดนสวนหรือเปล่าเขาหายลุงดุมโดนดักอยู่ครับลุงดุมโอ้วอลเกอร์เสียบอลไป แต่ว่ายังได้อยู่ครับเอาให้มาจังหวะนี้โรดี้ดักบอลได้แล้วให้มา รยอนคริสกาให้ออกมาโมดิตแฮร์รี่เคน ยังเสียบอลอยู่ครับจังหวะนี้ เบนไว้เบนไว้โดนแล้วครับโดนเตโอดักได้เตโอให้มาโมดิชโอ้โหโมดิชก็โดนกระแทกไปเหมือนกันครับจังหวะนี้ โอ้โห เกมเดือดครับเกมเร็วครับคู่นี้ ดูกันต่อนะครับบอลทุ่มเบนไว้ให้มา แฮร์รี่เคนดักได้แล้วให้มาซาร่าจะหนึ่งสองกับลีโอเนลเมสซี่ไม่ได้แล้วครับ จังหวะนี้ <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับจังหวะนี้โอ้ยแม่ยังมาอยู่ยังมาอยู่หรือเปล่าหรือเปล่าเปิดมาจะหน้าทีผ่านหรือเปล่ายังทุบออกไปได้ครับโอ้โหจังหวะนี้แล้วเควินเดอบอยไม่ได้แล้วเอนโซยังติดครับโอ้โห เกือบครับจังหวะนี้ โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับผลการแข่งขันไปครับ มาครับจังหวะนี้มาชมเกมกันต่อครับในครึ่งเกมที่สองครับมาครับ จังหวะนี้ให้มาที่ฟอรันฟอรันทิ้งออกมาที่เนมา เนมาหลอกนะจังหวะนี้ เนมาหลอกโอ้โหไม่ได้เนมาโอ้โห คุกคิกไปมาแล้วเนมาให้มาฟอรัน ให้มาโอ้โหไม่ได้นะครับจังหวะนี้แล้วยังคุกคิกอยู่ยังคุกคิกอยู่ ยังคุกคิกอยู่ยังไม่ได้นะครับจังหวะนี้โอ้โหวอลเกอร์มงได้จังหวะนี้ ต่อมันยังมาเคซ่าเคซ่าหลอกแล้วให้มา ย้อนครับย้อนครับให้ออกมาที่เนมา เนมาให้จังหวะนี้มาโอ้โหดูครับเดินดักของวอลเกอร์ครับ วิ่งขึ้นมาดักกินเฉยๆเลยครับดูครับ โอ้โหขยับขึ้นมาแท็กโอ้โหดูครับภาพช้าเห็นชัด บอกเลยว่าโคตรได้ครับตัวนี้บอกเลยครับต้องหาใช้นะครับตัวนี้ สปีดเก้าสิบแปดฟอรันโอ้โหพลิกแต่ไม่ได้ยิงครับจังหวะนี้แล้วให้มาเรียวเมสซี่ดึงเข้าครัวสัตว์จังหวะนี้โอ้โหโหโห ไม่ได้ครับไม่ได้ จังหวะนี้ฟอรันให้มาเนมาเนมาโยกแล้วปั้นโอ้โหยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ <laughs> นิดเดียวครับจังหวะนี้นิดเดียว แล้วจังหวะนี้มาชมกันต่อในเกมครึ่งหลังครับนาทีที่สี่ให้มาคูเลสกี้ให้มาริโอเมสซี่หลอกแล้วปั่นโหนี่โอ้โหชนเสายังไม่ได้อีกแล้วเบลลิงแฮมงัดมาฟอรันโอ้โหยังไม่ได้ครับโอ้โห นาทีที่เจ็ดสิบเก้ามาจังหวะนี้ยังศูนย์ศูนย์อยู่ให้มาโอ้โหวอลเกอร์ดักดีอีกแล้วครับวอลเกอร์ดักได้แล้วให้มาโมดิตให้มาโอ้โหโดนดักคืนบ้าง ฮาคิมี่ดักได้ จังหวะนี้เมสซี่เมสซี่ให้ออกมาที่เนมาเนมาให้มา ย้อนครับย้อนครับเสร็จวอลเกอร์ครับวอลเกอร์จะสวนแล้วครับจังหวะนี้แล้ววอลเกอร์สวนมาให้มาเรียวเมสซี่ให้มาที่เบอร์ลิงแฮมเคาะมาที่โมริโมริคืนมาที่เบอร์ลิงแฮมสวยมากครับจังหวะนี้แล้วหลุดมาคืนเมสซี่เมสซี่เคาะมาฟอรันแปะโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับจังหวะนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่ท้ายเกมครับตอนนี้นาทีที่แปดสิบเจ็ดครับจังหวะนี้โอ้โห ขึ้นนำไปแล้วโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมรับสุดยอดครับจังหวะนี้คายวอลเกอร์เล่นได้ดีมาก ผมบอกเลยแล้วดูจังหวะนี้อีกจังหวะหนึ่งครับถ้าว่าเล่นไม่ดีดูครับเปาโลให้มาแล้วคอเกอร์ชนโอ้โห ดูภาพช้านี้ชัดครับวอลเกอร์วิ่งมาความเร็วชนเดอะบอยออกไปเลยครับ แล้ว หวดขึ้นมาจังหวะนี้หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับจังหวะนี้สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม